คำถามกิตติคุณ การอัศจรรย์ที่สำคัญที่สุด ในพันธสัญญาเดิม คือการอัศจรรย์อะไร และการอัศจรรย์นั้นมีความหมาย ว่าอย่างไร คำตอบ ดูหนังสือมัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบแปด ถึงข้อ สี่สิบ คราวนั้นมีบางคนในพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายมาทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าอยากเห็นการอัศจรรย์มาจากท่าน แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่า คนยุคสมัย ชั่วร้ายและคบชู้ แสวงหาแต่การอัศจรรย์ และจะไม่โปรด ให้การอัศจรรย์แก่เขา เว้นไว้แต่การอัศจรรย์ของโยนาผู้เผยพระวจนะเท่านั้น ด้วยว่าโยนาได้อยู่ในท้องปลาใหญ่สามวันสามคืนฉันใด บุตรมนุษย์จะอยู่ในใจกลางของแผ่นดินสามวันสามคืนฉันนั้น ในที่นี้ มีบางคนในพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายต้องการเห็นการอัศจรรย์ พระองค์บอกว่าไม่มีการอัศจรรย์อื่นที่สำคัญเว้นแต่การอัศจรรย์ของโยนาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งได้เขียนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งไว้ในพันธสัญญาเดิม คือโยนาผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะ พระยะโฮวาได้ใช้เขาไปประกาศกิตติคุณที่เมืองนีนาเว แต่แล้วเขาไม่ยอมไป เขา เลยลงเรือเพื่อจะหนีไปยังเมืองทาราซิส แต่ระหว่างที่อยู่บนเรือ พระยะโฮวาได้ทรงบันดาลให้เกิดพายุและคลื่นในทะเล จนกระทั่งคนในเรือ จะ ต้องล่มจมกันหมด เวลานั้น คนในเรือก็บอกว่าจะต้องมีสาเหตุมาจากผู้หนึ่งผู้ใด ให้เรามา จับสลากกัน ถ้าสลากตกแก่ผู้ใด คนนั้นแหละก็คือต้นเหตุ และเมื่อจับสลากกันแล้ว สลากนั้นก็ตกแก่โยนา คนทั้งหลายก็ตกใจและไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใด จึงถามโยนาว่าควรจะ จัดการอย่างไร โยนาก็บอกว่าให้จับเขาแล้วโยนลงไปในทะเล และเมื่อโยนลงไปในทะเลแล้ว คลื่นและพายุก็สงบลง จากนั้น พระยะโฮวาก็บันดาลให้มีปลาใหญ่ตัวหนึ่ง มากลืนโยนาเข้าไปอยู่ในท้อง เป็นเวลาสามวันสามคืน จนกระทั่งโยนาได้กลับใจเสียใหม่ แล้วจากนั้นปลาตัวนั้นก็คายโยนาออกมาที่ฝั่งทะเล โยนาจึง กลับใจแล้วและไปประกาศกิตติคุณที่เมืองนีนาเวนั้น ปรากฏว่าคนทั้งเมืองล้วนกลับใจเสียใหม่ ขอบคุณพระเจ้า นี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ในพันธสัญญาเดิม การที่โยนาอยู่ใน ท้องปลาใหญ่สามวันสามคืนนั้นไม่มีอะไรเป็นการอัศจรรย์ใหญ่ แต่การที่โยนาได้ถูก ปลดปล่อย โดยให้ปลาตัวนั้นคายออกมาจากปาก มาที่บนฝั่งทะเล นี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่โดยที่โยนายังไม่ตาย โอ้พระเยซูเจ้าขอพระคุณพระองค์ รูปภาพนี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระเยซูคริสต์ ได้เสด็จมาบนแผ่นดินโลก แล้วพระองค์ได้ถูกตรึงตายบนกางเขน ฝังไว้ในอุโมงค์เป็นเวลาสามวัน นั่นก็คืออยู่ในใจกลางแผ่นดินสามวันสามคืน อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการอัศจรรย์ใดเพราะคนตายแล้วก็ต้องเอาไปฝัง แต่ในวันที่สามพระองค์ได้ทรงฟื้นคืนพระชน นี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ในอดีตที่ผ่านมาไม่มีผู้ใดตายแล้วยังสามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา และดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน ยกเว้นพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวเท่านั้น สรรเสริญพระเยซูเจ้า นี่แหละก็คือความหมายที่ยิ่งใหญ่ การงานที่ยิ่งใหญ่เครื่องหมายที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย พระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกใช้พระเยซูคริสต์เสด็จมา ตายแทนคนบาป เพื่อจะมาแก้ปัญหาความบาปของเรา อภัยบาปชำระบาปของเราโดยพระโลหิตของพระองค์ที่หลั่งออกบนกางเขน แล้วจากนั้นพระองค์ได้ทรงฝังไว้สามวันเป็นขึ้นกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระวิญญาณนี้สามารถเสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา เมื่อเรากลับใจและต้อนรับพระองค์ เราจึงได้รับความรอดไม่เพียงแต่หลุดพ้นจากความบาปไม่พินาศแต่ยังได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นชีวิตนิรันดร์ ขอพระคุณพระเจ้าเอเมนนี่แหละก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่และการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ได้ทรงกระทำสำเร็จเพื่อมวลมนุษยชาติเพื่อช่วยคนบาปมากมายให้ได้รับความรอด ฉะนั้นวันนี้ เพียงแต่เราหันใจมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าร้องออกพระนามของพระองค์ว่าโอ้องค์พระเยซูเจ้า ทันใดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เตรียมพร้อมแล้วก็จะเสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา พระองค์ก็จะอภัยบาปชำระบาปของเราแล้วประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรายิ่งกว่านั้นยังโปรดให้เราได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้ามีความหวังอันสง่าราศี และในที่สุด จะมีส่วนในฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่กรุงเยรูซาเล็มใหม่สืบสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้านี่แหละก็คือ ความหมายแห่งชีวิตมนุษย์นี่แหละก็คือกิตติคุณ สมควรที่คนบาปทุกคนต้องต้อนรับการช่วยให้รอดที่ยิ่งใหญ่นี้ ที่ประทานให้เราเปล่าๆฟรีๆโดยไม่คิดมูลค่าใด ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อมนุษยชาติอย่างเราทั้งหลาย อาเมน